โอ้โหพี่น้องอันนี้คือกล้วยไม้ แคทริยาดอกสีม่วงดอกใหญ่ของน้าเล็กนะ เหมือนว่าที่เลี้ยงไว้ตรงเนี้ย มันก็ออกดอกให้ชมทุกปีอันนี้ก็เตรียมออกดอกแต่เห็นไหม โดนกระรอกแทะหมดเลย น้าเล็กก็ ไม่ไหวฮะเดี๋ยวต้อง จัดการย้ายหน่อยเนี่ยส่วนตัวนี้กำลังออกดอกเหมือนกันแต่ว่า ไม่เป็นไร ย้ายดีกว่า
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ กล้วยไม้สตอรี่กับน้าเล็กก็ พามา จัดการกับเจ้าแคทริยาของน้าเล็กที่ผูกเกาะไว้กับต้นตะแบกเนี่ย นะผูกเกาะไว้ในธรรมชาติ ก็ออกดอกให้ชมทุกปีฮะ แต่ปีนี้ มันมีปัญหาก็คือเนี่ยแหละ เจ้ากระรอก มากัดมาแทะเนี่ย แย่เลย ก็ ดอกนี่เห็นไหมซองดอกเน่าเลยมันแทะกิน เดี๋ยว น้าเล็กจะ จัดการนะ นี่ น้าเล็กผูกเกาะตรงเนี้ย เดี๋ยวจะเนี่ยกรีดเชือกตรงนี้นะ เดี๋ยวจะงัดออก อ่ะนี่ฮะน้าเล็กก็ จัดการแยกออกมาแล้วนะเดี๋ยว เนี่ยเอาไปหาที่ปลูกใหม่มันก็ เกาะหุ้มไว้เฉยๆอย่างนี้แหละ นี่ เอาไปปลูกอย่างนี้ก็คิดว่าไม่ช้ำนะก็คิดว่าน่าจะออกดอกให้ชมอยู่ อ่ะน้าเล็กก็ได้จัดการแล้วฮะนะก็ไม่ต้องบอกขั้นตอนวิธีการผูกมัดหรอกนะก็แค่น้าเล็กเอามาผูกมัดกับ ไม้กระดานตัวนี้นะเนี่ย ไม้กระดานตัวนี้ แล้วก็เอามาแขวนไว้ ใน ต้นไม้อยู่ในสวนที่มันอยู่ใกล้ๆใกล้ตาเรานะแล้วก็ ต่ำนิดนึง เพราะว่ากระรอกจะได้เกรงใจเราบ้างนะนี่ฮะ แล้วก็มุมนี้เป็นทางทิศตะวันออก ก็แสงมาพอดี ตรงนี้ก็จะลมโปร่งลมโกรกนะ แล้วก็จะมีร่มรำไรบ้างนะ ช่วงบ่ายก็คือไม่ได้โดนแดดทั้งวัน นะก็คิดว่าน่าจะเป็นบรรยากาศที่เหมาะสำหรับเขานะ คือเสียดายอะเอาไปปลูกไว้ตรงนั้นมัน แตกหน่อมาก็โดนกินหมดนะ ก็เลยไม่โตสักที นะ เนี่ยมาผูกเกาะไว้แบบนี้ สบายๆนะการให้ปุ๋ยก็ไม่ยากนะให้ปุ๋ยก็ในออสโมโคสเนี่ย ใส่ถุงใส่ซองไว้ยัดไว้ตรงนี้ก็ได้นะ หรือว่าใส่ไปแถวนี้ก็ได้ นี่แหละฮะ ปลูกแคทริยาดอกใหญ่ๆไว้ในสวนของเรานะแบบธรรมชาติ บรรยากาศเขาจะได้ ชอบแบบนี้แหละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็พามา ย้าย แคทริยาที่ผูกเกาะกับต้นตะแบกนะโดนกระรอกแทะ ซะเยอะเลยน้าเล็กก็เลยจัดการย้ายที่ใหม่นะมาปลูกไว้อยู่ในสวนที่ใกล้ๆตาเรานะคอยดูแลได้ ตรงนั้นมันอยู่ไกลฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ